นี้เราจะมาเปิดกล่อง GOLE1 เป็น tablet ห้า นิ้ว Dual OS Windows สิบ และ Android เปิดกล่องมาเจอตัวเครื่อง คู่มือภาษาอังกฤษ สาย HDMI สายชาร์จ Output ห้า โวลต์ สาม แอมป์